สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมนะครับ ขอมาลุ้นเป็นวันที่ 2 ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวานฮานอยปกติ ไม่มานะครับ มาแต่หลัก106 เมื่อวานเป็นฮานอย VIP ที่เจาะบนล่างฮานอยพิเศษ มาตัวรอง 1 นะครับ ลุ้นกันต่อครับวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวานฮานอยปกติออก 69585 นะครับ 69585 ที่สังเกตดูเนี่ย เบิ้ลรอบเป็นรอบแล้วพูดถึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับ เบิ้ลบ่อยนะพูดถึงเนี่ย เบิ้ลบ่อยเลย 7 รอบนี่เบิ้ลไป 3 รอบแล้ว ระวังเบิ้ลให้ดีครับ ระวัง 1 มาเมื่อวาน 1 ไม่มา ระวัง 1 มานะ แต่ส่วนตัววันนี้ผมชอบ 7 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 7 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 7 37 37 57 87 นะครับ 37 57 87 38 68 แล้วก็ 98 ครับ มา 3 เข้าไปครับ 337 377 357 387 338 388 368 แล้วก็ 398 ครับ 18:30 น.มาลุ้นผลกันครับผม สวัสดีครับ